ในการลงพื้นที่รณรงค์และสำรวจอารยสถาปัตย์และการจัดกิจกรรมขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All ซึ่งต้องพบปะเจอเจอกับผู้คนเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีกลุ่มผู้สูงวัยและผู้พิการรวมถึงครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรมในแต่ละครั้งเป็นจำนวนมาก กฤษณะทัวร์ยกล้อและทีมงานจึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยจาก Double A Care ปกป้องมั่นใจไม่พลาดในทุกกิจกรรมครับ
การเดินทางของเราทุกครั้งนะคะ เราก็จะพกอันนี้ค่ะ Double A Care ไปกับเราทุกที่นะคะ มีทั้งทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกนะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อความปลอดภัยปราศจากเชื้อโรคของพวกเราทุกคนค่ะ
นี่แล้วเมื่อเช้านี้เราก็ทานมื้อเช้ากันบนรถนะครับ พอทานเสร็จก็อย่ามองข้ามความปลอดภัยนะครับนี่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 ฮะสเปรย์ฆ่าเชื้อหน่อย นี่ฮะ
ใช่ค่ะ
เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
นอกจากสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วเราก็ยังมีกระดาษทิชชู่เปียกด้วยนะคะ เพื่อให้สะดวกในการใช้งาน
อ่าทิชชู่เปียกทิชชู่เปียก
Double A Care สินค้าอนามัยคุณภาพแทนความห่วงใยเพื่อคนที่คุณรักและตัวคุณเอง สอบถามข้อมูลการสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี at Double A Delivery หรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าเก้า กดหนึ่ง